สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเดียนะคะ วันนี้เรามากันในแปลกที่นิดนึง ก็ช่วงนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แล้วเดี๋ยวว่าหลายๆคนก็คงแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเล วันนี้นะคะเดียก็เลยอยากจะมาแชร์ trick นะคะสำหรับการกู้ผิวหลังจากที่เราไปเจอแดดไปเที่ยวทะเลไปเล่นสงกรานต์มานั่นเองนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะมีวิธีการกู้ผิวของเราให้กลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงบ้าง ก็หลังออกแดดนะคะ หลังจากแบบเราคิดได้ทันทีอ่ะก็ให้หาพวก after sun นะคะ หรือว่าเป็นเจลว่านหางจระเข้ก็ได้ มันมีขายเยอะแยะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวนี้มันหาซื้อง่ายมากๆ ก็ทาเข้าไปที่ผิวเรานะคะ แบบทาเข้าไปเยอะๆเลย แล้วพอมันซึมก็ทาเรื่อยๆทาเรื่อยๆเลย มันจะเหมือนเป็นการแบบฟื้นฟูผิวเราเติมความชุ่มชื่นให้ผิวเรา เหมือนเราคิดดูว่าน้ำแก้วหนึ่งอะแล้วเราแบบเอาน้ำใส่ไว้ใช่ปะแล้วเจอแดดอะน้ำมันก็ระเหยออกไปก็เหมือนกับผิวเราบางทีเจอแดดน้ำเหมือนแบบความชุ่มชื่นในผิวมันก็ระเหยออกไป หรือถ้าใครนะคะ เวลาไปเที่ยวแล้วลืมพกพวก after sun หรือเจลว่านหางไปนะ แล้วแบบหาซื้อไม่ได้จริงๆอะเดี๋ยวว่าผู้หญิงทุกคนก็น่าจะพกพวกสเปรย์น้ำแร่นะคะแล้วก็สามารถใช้สเปรย์น้ำแร่เนี่ยแทนได้นะ เพราะมันก็เหมือนเติมความชุ่มชื่นเหมือนกัน สามารถฉีดได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยคือแบบอย่างน้อยให้ผิวมันชุ่มชื่นไว้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เห็นผลได้ดีแล้วก็หาซื้อง่ายราคาไม่แพงด้วยก็คือโยเกิร์ตนั่นเอง คือโยเกิร์ตเนี่ยแนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนเอาแบบเย็นๆเลย แล้วก็มามาร์คที่หน้าแล้วก็ตัวก็ได้หมดเลยนะ แล้วก็ใช้แบบมาร์คทุกวันได้เลย มาร์คตอนคืนตอนเช้าตอนไหนก็ได้ วิธีที่เราบอกกันไปก็คือช่วงฟื้นฟูผิวเนี่ยจะเป็นช่วงอาทิตย์แรกนะ ช่วงอาทิตย์แรกเราพยายามแบบเน้นเติมความชุ่มชื้นอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะอย่าเพิ่งใช้อะไรที่เป็นพวก AHA หรืออะไรเร่งความขาวอะไรพวกนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะพอผ่านช่วงอาทิตย์แรกไปก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูผิวของเรา ก็คือแนะนำให้ใช้เป็นการสครับนะคะสครับสักอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง ใช้เป็นสครับอะไรก็ได้เลยแบบกากกาแฟก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบสครับ DIY เอาน้ำตาลมาผสมกับน้ำผึ้งก็ขัดผิวได้ดี แล้วก็เติมความชุ่มชื่นดีด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทากันแดดบ่อยๆ คือช่วงนี้จะเรียกว่าขั้นตอนการจำศีลผิวหรือการอบผิว ก็คือทากันแดดบ่อยๆนะคะ นึกขึ้นได้เมื่อไหร่ทาทาทา แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวปิดไว้แบบไม่ให้มันเจอแดด คือพยายามเลี่ยงแดดให้น้อยที่สุด ต่อไปนะคะ อีกอย่างที่สำคัญก็คือการกินวิตามินนั่นเอง การกินวิตามินมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะ เอาจริงๆในการกินวิตามินถ้าเรากินก่อนที่จะไปเจอแดดไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ก็จะยิ่งดีเลยนะ จะช่วยทำให้ผิวเราอะแข็งแรงแล้วก็ทนแดดมากขึ้นนะคะ คือวิตามินที่เดียกินประจำสำหรับผิวจะเป็นคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีนะคะ แบบหลาย ๆ คนที่แบบอยากหัดเริ่มกินวิตามินอ่ะก็ลองเริ่มจากวิตามินซีแล้วก็ คอลลาเจนอะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ ต่อไปนะคะเป็นวิตามินที่เดียกินอยู่ตอนนี้นั่นเองก็คืออันแรกก็เป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็น Vida collagen นะ ทุกคนคงคุ้นๆกันป่ะ เพราะว่าในเซเว่นก็มีขายนะคะ ยี่ห้อนี้แต่ว่ามันจะเป็นซองเล็กกว่านี้เนาะ คือตัวเนี้ยเพื่อนเดียแนะนำมาบวกกับเดียเห็นรีวิวเยอะมาก เพราะว่ามันฮิตมาก อย่าง Vida collagen เมื่อกี้มันก็จะมีหลายขนาดเลย ถ้าแบบอย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็น 12 เม็ดเป็นซองเล็กๆอย่างนี้ ราคา 99 บาทมีในเซเว่นนะตัวเนี้ยก็เหมาะสำหรับแบบเดินทางไปต่างจังหวัดหรือแบบหาซื้อง่ายๆนะทุกคนก็เข้าเซเว่นได้เลยนะ หรือว่าถ้าเป็นขนาดแบบนี้นะคะ แบบกล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือจะมีแบบซองเล็กอะอยู่ในเนี้ย3ซอง แบบเนี้ยจะมีขายที่วัตสันนะคะ ราคาประมาณ 285 บาทนะ ต่อไปเนี่ยก็เป็นแบบซองใหญ่แบบนี้อันที่เดียกินอยู่นะ ก็คืออันนี้จะเป็นแบบ 52 เม็ดมีขายที่บูสราคา 399 บาท 52 เม็ดก็กินได้ประมาณเดือน 2 เดือนเลยนะ คือที่เดียเอาตัวนี้มาแนะนำเพราะว่าราคามันไม่แพง คือราคามันโอเคอะประมาณแบบ 99 ถึง 399 ทุกคนดูดิแบบ 399อะแล้วแบบมันซองใหญ่มาก แล้วมันก็กินได้แบบเดือน 2 เดือนอะไรเงี้ย มันคุ้มค่าราคามากๆเลยนะคะ คือทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยราคา 99 บาทเอ้ยมันแบบมันจะโอเคหรือเปล่าทำไมราคามันถูกจัง คือตัวนี้มันเป็นคอลลาเจนที่มีขายในเซเว่น ฉะนั้นอะไรที่ขายในเซเว่นเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันมีอย.นะ ฉะนั้นมันปลอดภัยไม่เป็นอันตราย อายุเท่าไหร่ก็กินได้นะคะ ก็คือมันก็เป็นคอลลาเจนที่แบบคุณภาพดี มันเป็นแบบคอลลาเจนแบบจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นพวกแบบวิตามินจากญี่ปุ่นนะทุกคนมันจะแบบค่อนข้างคุณภาพดีมากๆสำหรับสูตรของเดียในการกินนะ เดียก็จะกินคอลลาเจนอ่ะ2เม็ดแล้วก็วิตามินซีเม็ดหนึ่งกินเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยตอนท้องว่างนะคะ เดียจะกิน2เวลาเลย แต่ว่าถ้าใครเนี่ยแบบอยากเร่งแบบไวๆนะคะ ก็แบบทานเป็นวันละ4เม็ดเนาะ ก็แบบเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดก็ได้นะคะ แล้วก็หรือจะทานก่อนนอนรวดเดียว4เม็ดเลยก็ได้เนาะ การลืมบางทีกิน2เวลาอาจจะลืมได้นะคะ ใครเนี่ยอยากหาพวกวิตามินอย่างอื่นเสริมเข้าไปพวกกลูต้าหรืออะไรก็ตามเพิ่มเข้าไปได้เลย แนะนำกินเป็นตอนท้องว่างกับน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องนะ แนะนำอย่าทานกับน้ำเย็นเพราะว่าวิตามินมันจะแบบไม่ค่อยละลายดีนะขอเมาส์ถึงคอลลาเจนตัวนี้ก่อนละกันนะคะ ว่าแบบมันมีดียังไงบ้าง คือผิวเดียดีขึ้นเลยนะ รูขุมขนกระชับขึ้นหน้าดูสดใส แล้วก็ดูโทรมน้อยลง แล้วก็สิวอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นเหมือนมันลดการเกิดสิวด้วย คือช่วงเนี้ยผิวเดียดีขึ้นมากๆเลยอะมาเดียก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะแบบสกินแคร์ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่คือเดียก็ใช้สกินแคร์เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็แบบเพิ่มคือการกินคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีเข้ามา แล้วแบบปรากฏว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆ แล้วก็บวกกับช่วงนี้เดียพยายามแบบกินน้ำให้มันเยอะขึ้นด้วยนะ ก็เลยสรุปได้ว่าเฮ้ยการกินแบบน้ำเยอะๆขึ้นแล้วกินแบบคอลลาเจนกินวิตามินซีอะไรเงี้ยมันช่วยเสริมทำให้ผิวเราแบบดีขึ้นจริงๆ นอกจากการแบบบำรุงแค่ทาครีมอะไรอย่างเงี้ย คือปกติเดียเป็นคนแบบผิวตัวแห้งมากแล้วก็ไม่ค่อยชอบทาโลชั่นอีกเพราะว่าขี้เกียจแล้วก็ลืมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กินคอลลาเจนอ่ะมันก็ดีขึ้นเหมือนผิวตัวมันนุ่มขึ้นแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดียวว่านะคะ ถ้าใครที่แบบเริ่ม 20 up แนะนำให้เริ่มกินคอลลาเจนแล้วเพื่อแบบกันริ้วรอยกันอะไรแบบความเหี่ยวของเราที่มันจะมากันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้สำหรับการกู้ผิวของเดียว่าแบบเราไปเจอแดดมาหนักๆเนี่ยทำยังไงให้ผิวเรากลับมาเหมือนเดิมกลับมาใสกลับมาเนียนกลับมาเด้งผิวสม่ำเสมอแบบไม่เป็นรอยต่อแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ยังไงวันนี้เดียไปแล้วนะคะบ๊ายบาย